ข้อต่อไปนะคะ เรียงลำดับจาก อะไรดี จากอะไรดี จากอะไรดี มากไปน้อย ตัวเลขก็คือ 17 48 25 22 และ 96เดี๋ยวมาดูกันทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ เลขไปไหน ดูแต่ละกลุ่มนะคะแต่ละกลุ่ม เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วยืนเป็นกลุ่ม ฮะ ไม่มี25เหรอ
มันไม่มี มีก็มี มี
แล้วนู่นบอกเพื่อนหยิบอยู่แล้ว25แล้วเลขไหนที่ไม่มี ไป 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 ให้เวลาในการตรวจสอบนะคะตรวจสอบตัวเลขภายในกลุ่มเอา10 วินาที10 วินาทีนะจ๊ะ มากไปน้อยนะคะดูโจทย์ให้ดี โจทย์ให้เรียงจากไหนไปไหน มากไปน้อย หมดเวลาแล้วนะคะตอนนี้หมดเวลาตรวจสอบแล้ว พร้อมหรือยัง Are you ready? 1 2 3มากไปน้อย มากไปน้อยสลับที่ก่อนเร็วให้มากไปน้อยเร็วเร็วเร็ว แสดงว่าคนที่หนึ่งนี่ต้องมากที่สุด สรชัยก็มาตรงนี้ สรชัยมาตรงนี้สกาวใจไปอยู่ข้างลิยานาลูก โอเค มากไปน้อยนะ อ่ะรอบนี้ให้ไปเลยกลุ่มละ1 คะแนน ข้อต่อไปข้อต่อไป นักเรียนต้องฟังโจทย์ให้ดีนะคะโจทย์มันสั่งให้เราเรียงลำดับจากไหนไปไหน จากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยดูให้ดีนะดูให้ดี อ่ะพร้อมหรือยัง โจทย์ข้อต่อไป เรียงจากมากไปน้อยเหมือนเดิม18 88เอาแล้วยัง58 28 18 88 48 58และ28ข้อบนข้อบนเรียงจากมากไปน้อย เอาเร็ว อะไรนะ แล้วไม่ใช่หาที่นู้น อาทิตย์หยิบได้อยู่นู้น ไม่มี ไม่มีเธอ ห้าก้อนแล้วข้าวหนุ่ย ไหนอะ ครบหรือยัง ครบหรือยัง ห้าใบ ไปเรียงเลย ไปเรียงเลย จากมากไปน้อย เรียงจากมากไปน้อย เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ด้านนี้คือคนที่มากที่สุดลูก 10 วินาทีนะคะ พร้อมหรือยัง Are you ready? Show your hand, please. Show your hand. Show your number in the hand, in your hand. ได้ไหม เอาไหนของอัญญาอยู่ฝั่งไหน อะไรอยู่ฝั่งไหนของอัญญา อ้าว หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ ไหน โชว์ โชว์ โอ้ ว้าว รอบนี้เต็มทุกกลุ่ม เอานั่ง นั่ง ข้อต่อไป ข้อต่อไปนะคะ เอาได้ยัง เรียงลำดับจากมากไปน้อยเหมือนเดิม ตัวเลขดังนี้ 73 88 76 64 และ 17 หาเลย หาเลย เลข 17 มีไหม เอาไปเร็วเร็วเร็ว เอาให้เวลาในการตรวจสอบตัวเลขนะคะ 10 วินาที 10 วินาทีนะคะ เอาเร็วเร็ว เรียงจากไหนไปไหนแล้วนะคะ จากมากไปน้อย เอาเรียงเร็วเร็ว เสร็จแล้วยัง Show your number in your hand, please. Show your number in your hand. ไหนอะ สรชัย ชูหน่อยเร็ว เอา คุณจะดูกลุ่มนู้นก่อน ถูกไหม โอเค ไหน ไหน เลขอะไร เลขอะไรจ๊ะ ของเธอเลขอะไร เลขนั้น <laughs> ไหน กลุ่มนี้ โอ้ very good ได้คะแนนทั้งสี่กลุ่มแล้ว เอาเก็บใส่กล่องค่ะ เก็บใส่กล่อง เรียงให้เหมือนเดิมตอนที่ครูแจกนะคะ ไม่เป็นไร ยังไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่เรียงให้เหมือนเดิม ยัง อะไรนะ อะไรจำไม่ได้ ไม่ต้องเรียงตัวเลขเหมือนเดิม แค่เรียงให้มันอยู่ในแนวเดียวกัน ไม่ต้องเรียงตัวเลขลูก ไม่ต้องเรียงตัวเลข ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ กิจกรรมการเรียงลำดับจำนวนวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ